ขอนำเสนอการแสดงธรรมทาน ของคุณหญิง นามสมมุติขอรับ
น้อมกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายปฏิบัติธรรมสัมมาสัมพุทธปัจฉิมาสัมพุทธะทุกๆพระองค์ วันนี้ลูกหญิงนามสมมุติ ได้รับโอกาส มาสรุปธรรมะกึ่งพุทธกาลในเรื่องกิเลส และตัณหา โดยย่อมี7ประการดังนี้ ประการที่1จงพิจารณาให้รู้ให้เห็นเข้าใจตามอย่างนี้ว่ากิเลสนั้นก็คือความหลง เมื่อเราเกิดอาการคือหลงนั้น ก็คือกิเลส และกิเลสก็คือความหลง ก็จะออกลูกออกหลาน ให้ก่อเกิดความรัก เมื่อมีความหลงแล้วก็จะมีความรักตามมา เมื่อลูก เกิดอาการรักนั้นก็แสดงว่า คือเชื้อแห่งกิเลสที่คลอดลูกออกมาเป็นความรัก และเมื่อความรัก เกิดขึ้นก็จะก่อให้เกิดความโลภขึ้นมา ความโลภได้ก่อเกิดขึ้นมาจากความรัก เมื่อมีอาการเกิดขึ้น ให้จงรู้ จงทำความเข้าใจว่าความรักนั้น ได้คลอดบุตรออกมาเป็นความโลภ แล้ว และความโลภก็จะก่อให้เกิดอาการคือความโกรธ ขึ้นมาและความโลภความหลงก็ก่อให้เกิดความอยากหรือไม่อยาก ก็เรียก ว่ากิเลส ประการทั้งสี่อย่างนี้ เรียกว่าเชื้อกิเลส ประการที่สอง คือเชื้อตัวหนึ่งถ้าคลุกเคล้ากับดวงจิตแล้วจะทำให้ดวงจิตนั้นเกิดความหลงเกิดความรักความโลภและความหลงและความโกรธกิเลสนั้นก็จะเข้ากับจิตแล้วจะทำให้จิตนั้น ร้อนรุ่มเป็นทุกข์เป็นกังวลในจิตนั้นและจะต้องร้อนรุ่มที่จะทำ ตามอำนาจของกิเลสเชื้อเพลิง เชื้อแห่งความหลง ความรักความโลภ ความโลภ ความอยากก็คือเชื้อโรคตัวหนึ่ง กิเลสและตัณหาเป็นเชื้อตัวหนึ่ง ทำให้เกิด ความหลง สามารถฝึกจิตของตนให้อยู่เหนือกิเลสก็จะเป็นผู้ที่เบาจิตเบาใจ สบาย เบาสบาย เปรียบเสมือนบุคคลที่เคยเป็นโรคแล้วหายจาก การเป็นโรคนั้น ประการที่สามทำความเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ว่าเมื่อลูก ถูกเชื้อใดของกิเลสครอบงำแล้วจิตดวงนั้นก็จะทำ ตามอำนาจของกิเลสของอันนั้น ที่ให้ทำสิ่งใดไปก็จะ ทำด้วยความลุ่มหลงไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะรู้เท่ารู้ทันแห่ง สภาวะนั้น จะถูกครอบงำของเชื้อแห่งกิเลสความรักทำสิ่งใดไปก็มีแต่ ความรักแล้วก็สร้างกรรม ด้วยถ้าถูกอำนาจของกิเลสครอบงำแล้วก็จะทำกรรมไปตามความ อยากความหลงต่างๆ ทั้งหลาย เชื้อเหล่านี้เมื่อครอบงำดวงจิตของเราแล้วก็จะทำให้เราทำตามอำนาจของความโลภและความหลง ทำตามความอยากและไม่อยาก ประการที่สี่จงทำความเข้าใจอย่างนี้ว่าถ้าหากเรา ได้ฝึกฝนตัวของเราจิตของเรา ก็จะเบาบางจะเกิด กิเลสและตัณหา จะไม่เกิดกิเลสและตัณหาสามารถที่จะเหนืออยู่กิเลสและตัณหา เราก็จะเป็นบุคคลที่ทำสิ่งใดตามอำนาจ ของเชื้อแห่งความหลงและความโกรธ อยากและไม่อยากเหล่านี้อีกต่อไป ก็จะเป็นบุคคลที่ทำสิ่งใด ไปเราก็จะทำด้วยความรู้ตื่นรู้แจ้ง รู้เหตุรู้ผล ของสิ่งนั้น นั้นๆ ประการที่ห้าจงพิจารณาอย่างนี้ว่าเมื่อเรานี้สามารถจะฝึกฝน ตัวเองจนอยู่เหนืออำนาจกิเลสตัณหาแล้วย่อมไม่มีอะไรครอบงำให้เราหลงยึด อีกต่อไปสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในวัฏจักรสงสารนี้อีกต่อไป เราก็จะพ้น สิ่งนี้ ไม่มาพัวพันกับเราอีกย่อมเป็นผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่งดำเนินทุกอย่างไปตามเหตุ ตาม ผู้รู้ตื่นไม่ต้องพัวพันกับสิ่ง ในสิ่งนี้ในวัฏสงสารนี้อีกจิตของเราก็จะรู้ตื่น ไม่หลงไม่อยาก อยากหรือไม่อยาก และสุขภาพของเราก็จะหายจากการเจ็บป่วยจากเชื้อกิเลส ตัณหา อยากหรือไม่อยาก ทั้งหลายนี้ ประการที่6กิเลสเป็นปัญหา ก็จะไม่สามารถที่จะมาครอบงำจิตใจของเราได้อีกต่อไป ในที่สุดเชื้อเหล่านี้ก็จะกลับคืนสู่สภาพธรรมชาติในวัฏสงสาร กลับคืนความเป็นปกติของธรรมชาติในวัฏสงสาร จิตของเรา ก็จะหลุดพ้นกลายเป็นอิสระ กิเลสและตัณหา กลับคืนสู่สภาพแห่งธรรมชาติ เราย่อมจะไม่ยึดติดอีกต่อไป เปรียบเสมือนคนป่วยได้หาย แล้วจากเราไปแล้ว เราจึงเป็นอิสระคลายทุกข์แล้วได้อย่างถาวร ประการที่7เมื่อเรานี้สามารถที่จะฝึกฝนจนแยกจิตของเราออกจากกิเลสตัณหาได้อย่างถาวรแล้ว เราย่อมเป็นผู้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ไม่กลับมาเกี่ยวข้องกับกิเลสอีก เราย่อมเป็นผู้หายป่วยอย่างถาวร เชื้อกิเลสตัณหาสิ่งเหล่านั้นย่อมทำอะไรเราไม่ได้อีกต่อไป และเราก็จะรู้สึก เข้าใจเหตุเข้าใจผล รู้ตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรมาทำให้เรามีกิเลสและตัณหา อีกต่อไป เชื้อโรค ทำให้เราเจ็บป่วย ที่เป็นทุกข์ ทุกอย่างนั้นก็จะไม่สามารถครอบงำเราอีกต่อไป เพราะจิตของเราเป็นที่ฝึกไว้ดีแล้ว รู้ตื่นแล้ว จะไม่มีอะไรครอบงำ จิตกายของเราอีกต่อไป กราบสาธุ สาธุ สาธุ
ขอบุญกุศล ในการสรุปธรรมะเป็นธรรมทานของคุณหญิงนามสมมุติ ขอให้มีบุญบารมี ในการดับเพลิงเจ้ากรรม และขัดเกลาดวงจิตของตนเข้าสู่พระอริยเจ้า ด้วยเทอญสาธุ